สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาถวายเนตรให้พระแม่กันนะครับ เริ่มจากวัดแขกแล้วก็ไปที่ตึกเกสรหาพระแม่ลักษมีครับ ไหนๆมาวัดแขกแล้วผมก็ขอทานขนมลาดูโมทกะข้างๆวัดแขกก่อนนะครับ เพราะว่าชอบมากชอบทานครับอร่อยครับผม ซึ่งข้างในวัดแขกเนี่ยจะไม่สามารถถ่ายรูปได้นะครับ แต่ว่าผมก็ถ่ายเนตรแล้วก็ของไหว้มาให้เห็นกันนะครับ ก็เข้าไปกันเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นถาดนะครับ ซึ่งเราจะได้การ์ดองค์พ่อหรือว่าองค์แม่เขาจะสุ่มนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้องค์พ่อศิวะนะครับผม หลังจากที่เราถวายถาดเนี่ยเราก็นำเงินใส่ในดอกบัว แล้วก็ไปถวายตรงหน้าเทวรูปที่เราต้องการถวายก็ได้ครับ ส่วนน้ำเปล่าก็ดื่มเป็นสิริมงคลนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือการถวายเนตรนั่นเอง เราสามารถบอกพนักงานตรงโต๊ะได้นะครับ ว่าเฮ้ยเราอยากถวายเนตรนะครับ นี่เขาก็จะให้เราเขียนแล้วก็นำเนตรไปถวายพระแม่นะครับ หรือว่าจะถวายเทพองค์อื่นก็ได้ครับ ลองถามเขาดูครับผม หลังจากพราหมณ์รับถาดถวายเนตรของเราไปนะครับ เราก็จะได้พวงมาลัยแบบนี้กลับมานะครับ ตอนนี้เนี่ยหน้าผากก็จะแดงนะครับผมเป็นจุดสีแดงแบบนี้เลย เพราะว่าโดนแต้มนะครับ ถ้าใครที่มาถวายเนตรให้พระแม่แล้วได้รับพวงมาลัยแบบนี้นะครับ ก็ไปถวายให้พระแม่ลักษมีต่อเหมือนผมได้เลยนะครับ มากันเลยกับผมที่ตึกเกสรนะครับ ที่ตึกเกสรเนี่ยเขาจะมีป้ายบอกเลยนะครับว่าให้เดินไปตามลูกศรนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับผม โดยเราจะเจอกับท้าวจตุโลกบาลก่อนนะครับ ก็สามารถไหว้ท่านก่อนได้นะครับ เป็นสิริมงคลครับผม การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ ร่ำรวยครับเงินทองไหลมาเทมานะครับ หลังจากที่เราไหว้ท้าวจตุโลกบาลแล้วเนี่ยก็มาไหว้พระแม่เลยครับผมนี่ พระแม่ก็คือสวยสง่ามากๆนะครับ เราก็นำพวงมาลัยไปคล้องได้เลยนะครับ จะมีราวให้อยู่นะครับ หลายๆคนเนี่ยมาขอคู่ที่นี่แล้วได้นะครับ ได้กันเยอะเลย ผมก็รู้จักคนที่ได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยมาเราได้เรื่องงานนะครับผม ก็หลังจากเราไหว้แม่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไป MBK นะครับ เพราะว่านัดเจอเพื่อนร้องเพลงนะครับคาราโอเกะ ขอตัวลาก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ